The Glitter หรูหราแพรวๆที่คุณสัมผัสได้
ค่ะอย่างที่เกริ่นไปในช่วงที่แล้วนะคะสำหรับสาวนักตกลูกขนไก่ น้องเมรัชนกอินทนนท์ว่าเธอจะมีแรงบันดาลใจอะไรดีๆนั้น เราไปติดตามชมได้เลยค่ะ
ไปติดตามกันเลยค่ะ
น้องเมย์สร้างประวัติศาสตร์หญิงเดี่ยวไทยคนแรก แล้วเข้าชิงรายการเก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ การแข่งขันแบดมินตันซุปเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์รายการ Yonex All England Open Badminton Championship 2013 น้องเมย์รัชนกอินทนนท์พ่ายทีเน่บานมืออันดับ 7 ของโลก ชาวเดนมาร์ก 1-2 เซต การแข่งขันประเภทหญิงเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศ น้องเมย์รัชนกอินทนนท์มืออันดับ 8 ของโลกพ่ายต่อทีเน่บานมืออันดับ 7 ของโลก ชาวเดนมาร์ก 1-2 เซต ด้วยคะแนน 14-21 21-16 และ 10-21 น้องเมย์สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการขนไก่ไทย ด้วยการเป็นนักแบดมินตันสาวคนแรกของประเทศไทย ที่ได้เข้าชิง All England ประวัติและการเริ่มเล่นแบดมินตัน นางสาวรัชนกอินทนนท์หรือเมย์เกิดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2538 เกิดที่จังหวัดยโสธร พอเกิดได้ 3 เดือน พ่อแม่พาเข้ามาในกรุงเทพมหานคร เพื่อทำงานในโรงงานทำขนม บ้านทองหยอด เมย์เริ่มตีแบดมินตันเมื่ออายุได้ 6 ขวบ เนื่องจากการที่พ่อแม่ได้ทำงานในโรงงานขนมไทยบ้านทองหยอด ช่วงนั้นเป็นช่วงวัยเด็กซึ่งซนมากๆ แม่ปุก หรือคุณแม่กมลาทองกร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนแบดมินตัน บ้านทองหยอด กลัวว่าจะโดนน้ำตาลเดือดที่ใช้ทำขนมทองหยอดลวก และกลัวเป็นอันตรายกับเด็กๆในโรงงาน อีกทั้งจะได้ไม่กวนพ่อแม่เวลาทำงาน ด้วยความเป็นห่วงของแม่ปุกจึงทำให้เมย์ได้เริ่มตีแบดมินตันเป็นครั้งแรก แชมป์แรกของเมย์ได้ตอนอายุ 7 ปี ที่อุดรธานี แข่งในรุ่นอายุไม่เกิน 9 ปี ได้แชมป์หญิงเดี่ยว 9 ปีค่ะ แรงบันดาลใจที่ทำให้ชอบกีฬาแบดมินตัน เนื่องจากเมย์เกิดและโตที่บ้านทองหยอด ทำให้เมย์ได้มีโอกาสเห็นรุ่นพี่ๆ ที่ประสบความสำเร็จ เช่นพัฒพลเงินศรีสุข สุดเขตประภากมล พานุวัฒน์เงินศรีสุข คณิสราเงินศรีสุข ทรงพล อนุกฤตยาวัน ณัฐพลนาคทอง ศิวัฒน์คูสกุลธรรม และพี่ๆที่ติดทีมชาติอีกหลายท่าน ซ้อมแบดมินตันที่ข้างๆโรงงานและสนามซ้อมทุกวัน และแม่ปุกก็เป็นผู้จุดประกายให้เริ่มเล่นแบดมินตันด้วย จึงทำให้ชอบกีฬาแบดมินตันตั้งแต่นั้นมา ผลงานที่ภาคภูมิใจ ชนะเลิศหญิงเดี่ยวเยาวชนโลก อายุไม่เกิน 19 ปี ชนะเลิศหญิงเดี่ยวรายการชิงแชมป์ประเทศไทย ปีพ.ศ. 2552 รองชนะเลิศหญิงเดี่ยวซีเกม ครั้งที่ 25 ณ นครเวียงจันทร์ ประเทศลาว ชนะเลิศหญิงเดี่ยวเวียดนามแกรนด์ฟริก 2010 ชนะเลิศหญิงเดี่ยวอินโดนีเซียแกรนด์ฟริกโกล 2010 จุดมุ่งหมายในการฝึกซ้อม ตั้งใจซ้อมและเล่นแบดมินตันให้ดีที่สุด และเชื่อฟังคำสั่งของโค้ชผู้ฝึกสอน และจะทำสถิติการฝึกซ้อมทุกโปรแกรมให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เป้าหมายในอนาคต เก็บสะสมคะแนนและลำดับมือโลกให้สูงขึ้น เพื่อเข้าชิงชัยในการแข่งขันระดับนานาชาติ และกีฬาโอลิมปิกที่ลอนดอนในปี 2012 ประวัติการศึกษาที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนเกณฑ์ วัดพรหมสุวรรณสามัคคี ชั้นประถมศึกษา 1-6 โรงเรียนวัดพรหมสุวรรณสามัคคี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนกสินธรอะคาเดมี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี รางวัลต่างๆที่ได้รับ 1. นักกีฬาสมัครเล่นยอดเยี่ยมหญิง และรางวัลนักกีฬาดีเด่นหญิง สยามกีฬาอวอร์ดครั้งที่ 4 ประจำปี 2552 2. นักแบดมินตันดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำปี 2552 และ 2553 หรือ Eddie Chun Most Promising Award 2009 ถึง 2010 3. รางวัลนักกีฬาที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนทั่วโลก หรือรางวัล 2010 IOC Inspiring Young People Trophy จากคณะกรรมการโอลิมปิกสากล หรือ IOC 4. รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและพิทักษ์เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส คนพิการ และผู้สูงอายุ หรือสท. 5. ได้รับรางวัลนักกีฬาเยาวชนหญิงดีเด่น พ.ศ. 2553 จากการกีฬาแห่งประเทศไทย 6. ได้รับพระราชทานรางวัลสตรีดีเด่นแห่งชาติ พ.ศ. 2553 จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 7. รางวัลนักกีฬาสมัครเล่นหญิงดีเด่น ทค.ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
หนูก็ไม่คิดว่าเอ้ยไม่ใช่คือหมายถึงว่าคิดว่าตัวเองดังแต่คือแบบ เหมือนแบบ จะไม่คิดว่าแบบตัวเองเก่งกว่าคนอื่นทำเหมือนทำเก่งกว่าอะไรก็คือเหมือนก็จะซ้อมเหมือนปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่คิดว่าแบบตัวเองเก่งแบบไม่ซ้อมก็ได้
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับสาวคนนี้คงจะได้รับแรงบันดาลใจไม่มากก็น้อยทีเดียวค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เวลาหมดลงอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับแตงโมเมธิกาสมภคุณจิตราค่ะ
ค่ะจุ๋มค่ะวาสนาปาป้อมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มาอัปเดตเทรนด์กระแสแฟชั่นเหล่าบรรดาเซเลบเขาไปไหนทำอะไรรวมไปถึงแรงบันดาลใจดีๆ และเราจะพาไปเจาะลึกอะไรที่ไหนยังไงนั้นก็ติดตามกันได้นะคะ วันนี้ร รายการ
The Glitter หรูหราแพรวพราวที่คุณสัมผัสได้
หมดเวลาลงแล้วต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
The Glitter หรูหราแพรวพราวที่คุณสัมผัสได้ครับ